สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับดัสนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมนี่คือ Jin Wellness ครับ พอดีผมเพิ่งกลับมาจากมาลดีฟแล้วก็อยากบอกว่าที่มาลดีฟเนี่ยใช้ชีวิตแบบสุดๆไปเลยครับ ก็ดื่มกินเที่ยวดำน้ำเต็มที่ พอกลับมาแล้วรู้สึกว่าเพลียมาก บวกกับว่าพรุ่งนี้จะต้องมีงาน ซึ่งก็ไม่อยากจะไปเบรกงานตัวเองนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาดูแลตัวเองนิดนึงครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าโปรแกรมข้างในที่วันเนี้ยจะทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็อยากจะปรึกษาครับ พอดีว่าเมื่อวานก่อนไปมาลดีฟมา
อื ม
แล้วก็เอ่อพอกลับมาแล้วรู้สึกเพลีย น่าจะเพราะแบบไปดื่มมาคือปาร์ตี้ทั้งวันเลยครับหมอก็เช้าก็ดื่มไปแล้วก็ไปดำน้ำตกเย็นมาทานข้าวแล้วก็ดื่มอี้ก
อ๋อ อืม อื ม โอ อืม
ครับกลายเป็นว่ากลับมาเนี่ยเนี่ยยังรู้สึกเพลียอยู่เลยแล้วพรุ่งนี้คือผมต้องมีงาน
ก็หมอก็แนะนำเป็นสูตรวิตามินที่ช่วยบำรุงตับนะคะนะก็จะประกอบไปด้วยวิตามินปริมาณสูง แล้วก็ช่วยฟื้นฟูตับได้อย่างรวดเร็วนะคะนะถ้าใช้ร่วมกับการทำ อี ซี พี นะคะนะอันนี้ก็จะยิ่งช่วยให้การฟื้นฟูตับเนี่ยกลับมารวดเร็วมากขึ้นเนาะการใช้เครื่อง อี ซี พี เนี่ยก็เป็นการช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆ ช่วยเพิ่มออกซิเจนที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ก็จะช่วยฟื้นฟูอวัยวะได้รวดเร็วขึ้นนะคะนะร่วมกับการดริปวิตามินสูตรพิเศษก็จะช่วยให้ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้น สามารถไปทำงานได้ในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะก็การดริปวิตามินนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ก็สำหรับน้องดัสเนาะต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะหมอก็จะได้เลือกห้องพิเศษให้เนาะส่วนตัวเลยเนาะจะได้นอนหลับยาวๆ จะได้ฟื้นฟูพรุ่งนี้พร้อมไปทำงานเนาะ
ก็เรียบร้อยแล้วครับเพิ่งออกมาจากห้องทำดริปวิตามินนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีไม่นานเลย แล้วก็ความรู้สึกอะถ้าสังเกตได้จากตอนที่ลุกขึ้นมาก็รู้สึกหัวโล่งนะครับอันดับแรกเพราะว่าหลักๆนะครับวิตามินในวันนี้ที่จะทำก็เป็นเรื่องของการดีท็อกซ์การลดความเครียด แล้วก็เป็นตัว boost ภูมิคุ้มกันนะครับก็ทำให้รู้สึก fresh แล้วก็น่าจะดีขึ้นในเวลาถัดๆไปครับก็อยากบอกว่าพรุ่งนี้นี่ก็สามารถที่จะไปทำงานต่อได้แล้ว วันนี้ fresh จริงๆสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากศูนย์บริการ Jin Wellness นะครับที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพหรือว่าอยากจะก้าวเข้าเป็นสมาชิกของชมรมคนรักสุขภาพแล้วก็สามารถแวะเวียนมาได้นะครับที่นี่ก็มีโปรแกรมเยอะมากมายเลยเหมาะทั้งสำหรับวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานรวมไปถึงวัยหลังทำงานเสร็จแล้วด้วยนะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะต้องให้ความสำคัญนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ